น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะเฮามีพ่อมีแม่ ฝ่ายเมียฝรั่งก็เป็นคนเฮ็ดงานเฮ็ดการส่งเงิน ฝ่ายคนที่อยู่ทางบ้านก็ต้องเป็นคนดูแลพ่อแม่ คนละหน้าที่นะคะแบ่งปันกันไป เพราะอย่างน้อยก็พ่อแม่เดียวกัน เรื่องนี้ทำไมยายจ๋าถึงพูดขึ้นแบบนี้นะคะนึกถึงมุมมองตัวเองโอเค ก็ขอบคุณน้องๆพี่ๆที่อยู่ทางเมืองไทยที่เข้าใจถึงแม้บางครั้งนะจะมีปากมีเสียงกันแดเพราะภาระหน้าที่ครอบครัวแต่ละคนมันก็ใหญ่หลวงออกไปเนาะมันก็เป็นสิ่งที่ล้นเหลือจน ยายจ๋าซอยบ่ได้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง สิ่งสำคัญพ่อแม่เฮายังสุขภาพแข็งแรงยายจ๋าอยากบอกทุกคนเลยว่าให้นึกถึงในวันนี้ชีวิตของ แต่ละครอบครัวมีลูกสาวที่มาอยู่ทางไกลนะเป็นผู้ซอยเหลือนะฮะก็คิดว่าเพิ่งพาอาศัยกันย้อนคำว่าพ่อแม่คือเสาหลักของครอบครัว และเป็นจุดศูนย์กลางของลูกๆ เป็นพ่อแม่ของทุกๆคน ก็อยากให้ทุกๆคนเต็มใจ ดูแลบ่แม่นว่าเอาพ่อเอาแม่มาเป็นตัวประกัน เป็นตัวรีดเงิน เป็นคนที่ทำให้คนไกลทุกข์ยาก ปวดใจในความรู้สึกที่แสนทรมานที่ถมบ่เป็น บ่รู้จักพอนะ นึกถึงแต่เจ้าของแต่บ่เคยอยากรู้ความทุกข์ทางไกลเลย อันนี้นะคะเป็นขอเป็นกระบอกเสียงเนาะจากเรื่องราวหลายๆคนแม่ๆเอ้ย นะเจ้าโชคดีแล้วที่มีลูกคนไกล นะที่ส่งเงิน และก็โชคดีแล้วที่มีลูกคนไกลที่คอยประคับประคอง และก็ฝากคนไกลพ่อแม่ด้วยว่า ซอยกันหั่นกับพ่อแม่เจ้าเนาะเว้าถึงพี่เว้าถึงน้องเว้าถึงทุกคนพ่อเดียวกันแม่เดียวกัน ก็ซอยกันดูแลแม่ เจ้าบ่เป็นเงินแค่เป็นแหงทางนี้ส่งเงินเต็มที่ก็ให้รักษาน้ำใจ ให้คิดสว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่ทางไกลหรือว่าน้องทางไกลก็คาดเจ้าบ่ได้เพราะเจ้าเป็นหูเป็นตาเนาะและเจ้าอยู่ตรงนั้น ก็คาดคนไกลบ่ได้ก็เป็นเงินเป็นทอง อุดหนุนจุนเจือกัน ให้นึกถึงข้อนี้แล้วครอบครัวเนาะเข้าใจกันมันย่อมมีความสุขและบ่เกิดคาดเคืองใจทำให้ทะเลาะจนเศร้าหมองในหัวใจบ่ว่าหมองทางเจ้าหรือหมองทางฮีมันก็บ่มีข้อดีเลยจักอย่างนะยิ่งคนกลางนะฮักลูกทั้งสองฝ่ายแต่ความห่วงลูกบ่ทอกันห่วงลูกคนไกลโอ้ยมันบ่รู้จักคิดเฮ็ดผิดตลอดก็ยังห่วงห่วงห่วงเด้อันนี้ฟังหลายๆคนนะรวมทั้งยายที่บ้านด้วยนะคะเหมาเลยเนาะ แต่คนไกลนี่นะเป็นคนเก่งนะ ทำได้ทุกอย่าง ความห่วงกะห่างกัน ความฮักยายจ๋าเชื่อเลยนะ ว่าแม่น่ะฮักลูกทุกคน แต่บ่เคยยอมรับความเป็นจริงที่เห็นว่าคนอยู่ไกลนะ ก็ต้องการความห่วงใยคือกัน ต้องการความเข้าใจ และอยากให้ทุกคนเปิดใจรับความทุกข์ แล้วยอมรับเป็นกำลังใจส่งมาทางไกลแด่ อย่าให้แต่ปัญหาปัญหา ทางไกลอยู่ไกลแล้วนะ ไปทีก็แก้ที ทะเลาะเบาะแว้งกันนะ อยู่ไกลก็ต้องแก้ แก้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเงิน แต่คุณค่าบ่มี มันเศร้าหลายเด้แม่เอ๋ย เอาอีหลีนะคะ เนาะ ทุกๆคนเลยที่คุยกับยายจ๋านะ เศร้าแท้ๆ ยายจ๋าวันนี้ยังบอกเลย โอ้ย ฟังแต่ละเรื่อง แม่หนักปานนั้นบ่ละล่ะ ยายจ๋าก็บอกยายว่า โชคดีแล้วที่มีแม่เข้าใจ บางเทื่อก็อารมณ์ขึ้นลงแด่ แต่ก็ยังกระตุกไว้ได้ทัน ยายหัวเราะ อ้า มึงคิดจั่งซี้ติกับแม่ ว่าซั่น <laughs> คุณยายนะคะ สุขภาพแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆตลอดไปจ้า